สวัสดีครับ ผมมาวินเกมเมอร์นะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมก็อยู่ใน Roblox นะครับ ในแบบชื่อว่า Driving Empire นะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ ว่าผมซื้อรถซื้ออะไรมาบ้างนะครับ จากเทศกาลฮาโลวีนนะ แล้วก็พามาดูอัปเดตเพิ่มรถเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นโอกาสเหมาะเลยนะ ที่ว่าเราจะได้มาอัดคลิป สองอย่างภายในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ก็คือผมเข้าเกมมานะ ก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ ก็มาอยู่ในนี้เฉยนะ เออ นะครับ ยังไม่ทันได้กด play เลยนะเมื่อกี้นะ เพิ่งเข้าเกมมานะครับ โอเคไป เราไปดูกัน มีรถอะไรบ้าง เออ มีรถ limited เข้ามาหนึ่งคันนะครับ อ่า ดูซิเป็นรถอะไร เป็น Lotus นะครับทุกคนนะ Lotus Big C นะครับ เหลืออีกสองวันนะ ราคาเท่าไหร่อ่ะ แสนสองอ่ะ ซื้อเก็บไว้แล้วกันครับ มีตังค์เยอะนะ ไม่คิดมากนะครับ เอาสีสวยๆหน่อย เออ สีไหนดี เดี๋ยวนะ อ่า เอาสีเริ่มต้นมานี่แหละครับ ซื้อเลย top speed สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สามจุดสอง วินาที Handling ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดประตูได้เลยเนาะ เออ มีรถเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Rolls Royce นะ ราคาเท่าไหร่อ่ะ สามแสนแปด กับรถปากานินะครับ ราคาเท่าไหร่อ่ะ ห้าล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะ โอเค รู้สึกว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่เกมเขาเอารถนะ รถจากเทศกาลฮาโลวีนมาขายอยู่แป๊บหนึ่ง ขายแบบใช้เงินธรรมดาซื้อแหละ แต่ผมพลาดนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นผมยุ่งๆนะ เลยไม่ได้เข้ามาดูไม่ได้เข้ามาอะไรนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะผมซื้อรถมาสองคันนะครับ โดยใช้ลูกอมนะซื้อ ที่เทศกาลมันหายไปเร็วไม่ใช่อะไรนะครับผม เหมือนเขากลัวรถไม่แลนะ เหมือนเขางอน เหมือนเขาเป็นอะไรสักอย่างอะนะ ผมว่าในนี้จะมีเหมือนมันจะมีคนคนหนึ่งที่คอยสลับไปมาระหว่างตำรวจกับประชาชนธรรมดานะครับ แล้วก็ไล่จับคนนะ ดังนั้นครับ คลิปนี้เราจะพยายามอยู่ในรถเอาไว้นะ เออ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันรถที่ผมซื้อมานะครับ เอาแล้วสรุปมันคันไหนเนี่ย รถจากฮาโลวีนคันล่าสุด จำไม่ได้ครับ จำไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพามาดูคันนี้ก่อน คันนี้ครับผมซื้อมา เก้าพันสองร้อย ลูกอมนะครับ เดิมๆเลยไม่ได้แต่งนะครับ คันนี้เปิดได้ทุกอย่างนะ ประตูประตูนะครับ รถคันนี้เป็นรถครอบครัวนะ นั่งได้สี่คนนะครับผม นี่เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวนะครับ เฟี้ยวฟ้าวนะ เห็นปะ โอ้โห รถครอบครัวนะครับ ราคาเป็นร้อยล้านนะคันนี้นะ เออ สุดยอด ไปเดี๋ยวเราไปแต่งรถกันดีกว่านะครับ เอามีคนนั่งมาด้วยนะครับทุกคนนะ ฮาโลวีน สองพันยี่สิบเอ็ด ผมมีอันเดียวเองนะ แต่ สองพันยี่สิบสอง ผมมีนี่ ห้าอันนะครับ เหมามาเลยนะ เหมามาเลยนะครับ นี่เป็นไง แล้วก็ล้อ ล้อผมซื้อตัวไหนมาบ้างเนาะทีนี้ เอาแล้ว นี่ซื้อมาสามลาย มีเป็นลายนี้นะครับ มีลายนี้ ก็มีอันนี้ นี่เป็นไง รถคันนี้ก็เดี๋ยวเราไปลองขับเดิมๆก่อนดีกว่านะครับ เราจะไม่แต่งนะ ไปไปกันเลย ไปขึ้นทางด่วนกันครับ top speed นะครับ รอ top speed กดในตัดได้ สี่ร้อยยี่สิบ กว่า รถเดิมๆนะครับ กดในตัดได้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กว่านะ สี่ร้อยยี่สิบสาม ประมาณนี้ แต่ถ้าขับเฉยๆได้ สามร้อยเก้าสิบเก้าถึงสี่ร้อย ตีกลมๆก็ สี่ร้อย ถ้วนนะครับ ตอนนี้ก็เราจะหาคนมาแข่งแดร็กนะครับ เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีคนแข่งเลยนะ เก้าจุดหนึ่ง วิเหรอ เก้าจุดหนึ่ง วิก็นั่นแหละนะ มันแบบมันเหมือนรถขับนิ่มๆอ่ะนะ ไป ผมว่าเรากลับไปแต่งรถกันก่อนนะครับ เครื่องแดกสามแสนนะ จ่ายครับ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ช่วงล่างช่างมันก่อน รถเติมเป็น twin turbo ครับ ดีอยู่แล้วนะ เบรกก็เอาดีๆไปเลยครับ รู้สึกว่า Koenigsegg Jesko เนี่ย ผมรู้สึกว่าจะมีปัญหาอย่างหนึ่งรู้ไหม เบรกอะใช้เบรกแพงสุดก็จริง แต่ประสิทธิภาพการเบรกนี่คือห่วยนะครับ รถเดิมขับหลังด้วย อ่ะ ใส่ขับสี่แล้วกันครับ บูสต์เอา powerful ไป โอเค อาจจะไปลองรถกันเลยดีกว่า แต่งสุดแล้วนะ ที่ผมไปแต่งมาเมื่อกี้ ความเร็วสูงสุดนะครับ top speed เนี่ยถ้าไม่กดไนตรัสนะ จะได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กว่า เกือบ สี่ร้อยห้าสิบ เพิ่มจากเดิมนิดนึง แต่ถ้ากดไนตรัสเพิ่มจากเดิมค่อนข้างมากนะครับ พอเราใช้เป็น powerful boost นะ จากจากเดิมมันได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ตอนนี้เพิ่มทะลุดุนห้าร้อย กว่านะครับ เกือบ ห้าร้อยสี่สิบ นะ ห้าร้อยสามสิบ กว่า เป็นค่าประมาณนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากเลยนะแปดจุดสี่ วิ ผมว่ามันเป็นรถครอบครัวจริงๆอะแหละนะ ก็คือถ้าผมใช้งานจริงอะแข่งจริงผมเอาเจสโก้มาขับดีกว่านะครับ ส่วนรถอะผมนึกออกแล้ว ไอ้คันที่มาจากฮาโลวีนคันนี้จะเป็น ที สี่หนึ่งสอง นะครับ Ferrari ที สี่หนึ่งสอง เนาะ แต่ผมไปดูค้นขออนุญาตไปค้นหาก่อนว่าจริงๆมันเป็น Ferrari รุ่นไหนนะครับก็นะครับผมเจอ เอฟ ซี นะนี่เขามีรถ limited เหมือนกับผมเลยนะครับนี่นะ Porsche นะครับ นี่รุ่นเดียวกันเลยนะ สุดยอดเลยครับ เราจะลองผมเจอโค้ดโค้ดหนึ่งนะ เดี๋ยวตอนเราต้องลองครับดูซิว่ามันจะได้ไหมนะ ตรงไหนเอ่ย เอาลืมเปลี่ยนภาษา โอ้ย Roblox โอเค จะได้เป็น Roblox View นะครับ ก็ S P O K F A S Face สองศูนย์สองสอง invalid code โอเค ใช้ไม่ได้แล้ว นี่นะครับ ก็เป็นรถราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูกอมนะ เดี๋ยวผมหาชื่อก่อน มันคือ Ferrari ห้าหนึ่งสอง Testarossa นะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ แต่เป็น Ferrari ห้าหนึ่งสอง นะครับ เนาะก็เป็นรถฮาโลวีนอีกเช่นเคย ก็ผมซื้อรถมาแค่สองคันนะครับทุกคน ผมฟาร์มไม่ทัน เพราะว่าอยู่ดีๆจาก สิบ วันเหลือไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้ อะไรมันลอยผ่านหน้าผมไปอ่ะ มันคืออะไร เออ มันคืออะไรอ่ะ งงเกมบั๊กก่อนหรืออะไร เฮ้ย คันนี้มีบอดี้คิดด้วย มีชุดโป่ง โอ้ wide body ทำไมล้อมันหดหดหดไปแบบนั้นอ่ะ มันต้อง มันต้องแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เออ ขยายล้อออกมานิดหนึ่งนะครับ เนาะ เออ ดีครับ มี body kit ให้ด้วยนะ รถเดิมเป็นขับหลัง เครื่องแรกราคาแค่แสนเจ็ดเองนะครับ ไม่แพงนะ เครื่อง เอ็น เอ นะครับ ไม่มีเทอร์โบเนาะ ไป เราไปดูรถเดิมๆกันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ Ferrari ห้าหนึ่งสอง อันนี้นะ ก็ top speed นะครับ รถเดิมนะ ไม่กดในตัดได้ประมาณ สามร้อย นะครับ แต่ถ้ากดในตัดได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ก็มันได้ประมาณนี้เองนะครับ ได้ประมาณ สามร้อยสิบ นะ เมื่อกี้พูดผิดนะครับ เนาะ เราจะมาแต่งกันเลยนะครับ ให้ทุกคนดูนะ นี่ใส่กับ สี่ ไป ใส่ไปบูท ใส่ครับ twin turbocharge คันนี้แต่งไม่แพงนะครับ อ่ะ เบรก ยางไม่ต้องแล้วกันนะครับ ไป ชุดตรงชุดแต่งช่างมันนะ ก็หลังจากที่เราไปแต่งสุดมาแล้วนะครับ รู้สึกว่า top speed แบบไม่กดในตัดเนี่ยมันเพิ่มจากเดิมนะ จากเดิมประมาณ สามร้อยสิบ เพิ่มมาประมาณ สามร้อยสี่สิบ กว่านะครับ ประมาณ สามร้อยสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะ แต่ถ้ากดในตัดนะครับ เพิ่มจากประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ไปเป็นประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยนะครับ แล้วแต่จังหวะเนาะ ก็สำหรับรถ Koenigsegg Gemera นะครับ ก็เป็นรถเน้นแบบขับดีนะ ไม่ได้เน้นแรงมากนะครับ เพราะว่า เพราะว่าแบบยังไงอะ เขาเน้น handling อะ ผมรู้สึกว่า handling มันดีนะ แต่เครื่องมันอืดมากเลยนะครับ ขนาดแต่งแรงแล้วนะ เจ็ดจุดแปด วินะครับ ดีขึ้นมานิดนึง ผมก็เพิ่งสังเกตรถคันนี้มันมีท่อข้างบนด้วยนะครับ แล้วมันมีหน้าจอข้างในรถด้วย อันนี้เป็นแผงหน้าปัดมันหมุนตามพวงมาลัยนะครับ แล้วคนนั่งหลังนะ เดี๋ยวนะ คนนั่งหลังก็มีจอให้ดูด้วยนะครับ นี่ข้างบนก็เป็นหลังคา มีช่อง ช่องกระจก แล้วก็ท่อออกตรงเครื่องเลยนะครับ แล้วก็รถลิมิเต็ดที่เราซื้อมา ผมซื้อเป็นคันที่ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะรถคันนี้มันไม่ได้แรอะไรมากเลยเนาะ มันราคาจับต้องง่าย คนก็เลยซื้อเยอะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ สำหรับ Lotus คันนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เดิมๆนะ กดในไม่กดในตัดได้ประมาณ สองร้อย ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองร้อย เดี๋ยวนะ ขอลองอีกรอบเมื่อกี้ ยังไม่มั่นใจนะครับ ได้ สองร้อยแปดสิบ นะ แต่ถ้ากดในตัด รู้สึกว่าในตัดนี่มันจะไม่ค่อยแรงนะครับ ก็เลยก็คือแบบใกล้เคียงกับไม่กดเลยนะ สอง ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กว่านะครับ ไปรอไปแตกสักนิดดีกว่า Performance Engine นะครับ โอ้ เครื่องแดก หกหมื่น เอง ไม่ต้องใส่ขับ ใส่ขับหลังไปแล้วกันคันนี้ ถ้า เอ็น เอ อีกอะ ตัดเทอร์โบคู่ให้หน่อย เบรกไม่ต้อง อ่ะ ประหยัดตังค์ครับ ไป ไป ไปลองรถกันนะครับ โอเคครับ พอเอาไปแต่งแล้วนะ ไม่กดในตัดได้ประมาณ สามร้อยสิบสี่ แต่ถ้ากดในตัดได้ประมาณ สามร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็คือแรงขึ้นกว่าเดิมประมาณนึงเลยนะ ก็สำหรับรถ เอ่อ Lotus นะครับ ที่ผมได้รีวิวไปเมื่อกี้นะ มันเป็นรถ Lotus Exige ครับ สี่สามศูนย์ นะครับ ก็ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครอยากรู้ชื่อรถ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถนะครับ นะ ว่ารถรุ่นนั้นมันมีชื่อจริงไง มีสเปคยังไงนะครับ แนะนำให้เข้าไปที่ เอ่อ driving empire dot fandom dot com นะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่เว็บเขาดีจริงๆนะครับ เนาะ แต่มันเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องใช้ทักษะการแปลนิดนึงนะครับ แต่สำหรับผมผมก็ไม่มีปัญหา ก็ไปยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ผมก็ได้พามาดูนะครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะในเทศกาลฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มีรถ Koenigsegg Gemera มี Ferrari ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็พามาดูรถ Limited นะ เป็น Lotus Exige ครับ สี่สามศูนย์ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไปติดตาม TikTok ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ